กินกันในหันล่ะ เนาะ เอาพี่น้องมึงผลงานกันครับ นะครับ
ว้าว
เอาคักเอาเนี่ย โอ้ยนาตะกร้าไม่แน่น่า เอามาให้เราตักใส่ เอาคักเอาเนี่ยเว้ย อืม ไป
ว้าว
ตักใส่ขอบคุณนะ ใส่ตักใส่ ตักเลยตักใส่เออ ไปไป เกลี่ยกันไป เอาสวิงสวิงกระแทกกระแทกนะกระแทกน้ำแข็ง สวิงดามไหมแม่ก้นมันไหม อืม เออ เนี่ยมัน
เข้มหรือวะ
โอเคมดอกตักเลยทั้งทั้งปลาทั้งน้ำแข็งนั่นแหละ ปลามัน
ไปประเด็น กูบอกแล้วอย่ามาหน่อย
เออ
สังคมมันสิพ่อนี่ ไหน
ฮะ
ไหนว่าเป็นยังไงรอบนี้
เดี๋ยว
เบียร์
เดี๋ยว
กูเบียร์สูเหลือเกินว่ะ
โอ้ยเอาคักเอาเนี่ยให้ เอามามามาเอาเบิดดอก เอาเบิดเอาปลาหน่อยใส่นี่น้ำ ใส่นี่น้ำเอาบ่เบิดดอกนะใส่ใส่ ไป เบิดไปข้างล่างเบิดไป
ใส่คิดนะครับ
หยอกหยอกลงหลายๆเออ
ฝากติดตาม รับชม ถ้าใครอยากมามาได้เลย ติดต่อไตชิดหรือติดต่อเด่นก็ได้นะครับ
เอา
เพื่อนเด่น
อ่า แล้วก็เอาคักเอาเนี่ยเว้ย เป็นไหนเจ้าคิดว่าเจ้าดีบ่เจ้าตกได้หลายตักผู้เดียวผู้ใดตกได้หลาย
โอ้ตาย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 
<laughs>
หลายกูมูนี่ดิ
ตกหลายก็มู่เจ้าเป็นผู้ตักเลยผู้ใดตกหลายผู้นั้นได้ตักมา โอ้ มางามงาม งามอยู่ ครับสารพัดนะครับ
ครับแล้วครับ ไข่ปลาเลย
เจ๋วเจ๋ว สวยสวยสวยนะครับนี่ใส่แดงตัวใหญ่ๆ โอ้ ไป เปิดไปคนเบิ้ง คนเบิ้ง มันบ่แม่นนอนหุ่นเลย
อ๋อ คนหน่อยตัวไหนไหม
เฮามีปลาราคา
เป็นไงนุช
ค่าค่าเป็นพันเท่าก็ได้อยู่เลย
ได้ไหม เขาเรียกปลาอะไรครับ
กุศลาด เก๋ากุศลาด เป็นไง ไอ้
มาแล้ว
ไปแล้ว ไปบ้านนี้ลำเลียงเอาขึ้น
ลำดาบมาเดียวคือคนสลัด
ไหวปะครับ ไหวอยู่บ่ โอ้ได้เลยดิ
บอลบอลไปรับกลางเรือเลย
ไปไปไป คือเอาหน้า ไป เอา ไป
เฮ้ยปล่อยลูกน้องมันทยอยกันพอแห้งแล้ว
เอาบรรยากาศ เออ ไปเฮ้า อืม อ๋อบ่
ตอนนี้กำลังทยอยนะครับประมาณสิบเข่งครับ แต่ว่าเอาไปสามเข่งก่อนเพราะว่า
ไป
อีก เจ็ดเข่งมันนั่นบอลเอาให้ดีนะบอล
เอาติด
ไม่ค่อยหมันน่ะ
<laughs>
เฮ็ดเงี้ยลงอีกได้ไงวะ
กระป้อยเหรอ
มันงุ้มวะ ละ
ป้อยเหรอ
เงี้ยลงงมอยู่บ่
ไล่ถุงมือก็เอาไว้เด้อมันอยู่ข้างหลังอีกนึง
เอา
ร้านเก็บไว้ให้
เดี๋ยวจังสิมาเคลียร์จังสิมาล้างไป บรรยากาศในพี่น้องเบิ่งน้ำ เป็น เป็นถามว่ามาจังไหนสิไปเรือจังไหนนะครับไปเบิ่งน้ำกันไป เอาพี่น้องไปเบิ่งนี่บรรยากาศ นี่แหละครับขึ้นท่านะครับก้าวขาลงสบายนะครับ เอาเอาถ่ายรูปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งน้ำ เนี่ย ขันเขาบ่พักกินข้าวนี่ได้เต็มเลยนี่ เอา
บอล
ดึงไป
วันนี้โอเคไหม
ดึงไปเลี้ยง
เด่นวันนี้คุณเป็นไงบ้าง
เลี้ยงถ่ายรูป
โอเคครับโอเคครับ
ผมผมว่าคุณไม่โอเค ทำไม
ไปไป
เก้าเก้าเก้าเลย
<laughs> เอายัง
เมาข้าง
ฮะ
หลายก็ดี
เอาเรือเอาเรือมาน้ำ
สามกลมสามกลม เอาไป ไปยัง มีไหม มีนี่ ทำไมอีกไม่อีกไม่อีก บ่เอาติป่า เออพี่น้องเขาเบิ่ง อุ้ย เซฟี่ หนึ่ง
มาไล่
หน่อยใส่ปลาหน่อยหน่อยเนี่ยเอาปลาใหญ่ลงอีก
ได้ปะ
เอาลังหน่อยมั้ย ลังหน่อยมั้ย
เนื้อปลาเนี่ย ให้แดงมัน นะ
ปลานี่มันหล่นลังเนี่ย บอลลนบอลลนวางของเลย
วางยังไง
เอ้าไม่อย่างคือวางสี่บาท
วางไว้ท่านไหน เฮ้ยดีดี
บอกแล้วอย่าเอามาเยอะ เอาหลังเล็กๆมาดูดิ
โอ้ยผมจะเอาถังเขียวมาแล้วผมเกรงใจป๋าเฉย
เออ โอ้ยน่ะ
กัดกัด
ปลาเป็นไรเปล่าปลาดูปลาดิ
โอ้ยห่วงมากเลย
<laughs>
นี่อร่อยนะ กระบี่
ยอดแล้ว ครับกินเนี่ย
อ้าวโอเคโอเคโอเค ไปมาเอาปลามา
ปลาใส่
เกิดมาอีพอยเมียเป็นรุ่นไม่ไม่เล่นจ้อย
ผมเอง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 
ไปครับ แล้วก็แต่ว่าแปลกมันก็ไม่ได้เล่นปลา
อ่ะ
มันเป็นอย่างก็ไม่ได้เล่น มันกินถึงจังหวะจังมันเด็ด
โอ้ยอยู่ในปากเต็มๆเนาะ
เนี่ย
นะ
ยังกี่ไรเล่นเพื่อนก็เป็น ไอ้ปลานกแก้วใครนะ
นี่ต้องต้องถามเพื่อนนี่นี่รุดแล้วบ่อยู่แล้ว ปลารุดแล้วบ่อยู่บ่อยู่รุดแล้วบ่เห็นมีหยังนี่ปลาจนสิฮอดเรือบ่ยังเหรอ
มันแรงตามหรือเปล่า
เออ
พอขึ้นมา
บ่ตามได้ฮอดได้นั่นเนาะ นี่ดูหน้ามือสังหารนี่
สุดยอดครับสุดยอด
พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีครับบ๊ายบายนะ อืม